อ่ะ วันนี้เนี่ยจะมีผอเข้ามาตรวจการเรียนการสอนช่วยทำตัวให้มันดีๆด้วยล่ะเข้าใจไหมค่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาฉันถามอะไรเนี่ยช่วยตอบให้ได้ด้วยล่ะ อย่าทำตัวโง่ให้มากนักถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะเรียกมาตบหน้าเรียงตัวเลยเข้าใจไหม
แล้วผอจะเข้ามากี่โมงเหรอคะ
ฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะไม่ได้ตัวติดกันสักหน่อย ก่อนจะถามอะไรเนี่ยช่วยแหกตาดูซะบ้างนะ
เออครูออนคะแล้วทำไมเราต้องทำดีต่อหน้าผอด้วยเหรอคะ
อ้าว ก็ถ้าพวกเธอเรียนเก่งเนี่ยก็แปลว่าครูสอนดีนักเรียนเข้าใจ ครูก็จะไม่ถูกตำหนิไง
งั้นก็แสดงว่าผอเนี่ยตำหนิแรงมากเลยใช่ไหมคะ
นี่ทำไมเธอถึงอยากรู้อยากเห็นไปหมดเลยเนี่ย
ก็หนูจะได้รู้ไงคะว่าควรทำตัวยังไง
ก็ทำตัวปกติอะค่ะอย่ามาทำตัวโง่ อ่านักเรียนทุกคนฟังครูนะคะลูกยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้า ห้าบวกห้าเนี่ยลูกเอาศูนย์ไว้ในใจนะ
แล้วทำไมต้องเอาไว้ในใจด้วยล่ะคะครูออนในเมื่อสมองเราก็มี
เราเลข จ้า เอาไว้ในสมองก็ได้นะแล้วแต่ถนัดเลยหลังจากนั้นเนี่ยหนึ่งอยู่บนห้า
ห้าสิบค่ะ ข้อนี้ตอบห้าสิบโจทย์ง่ายๆแค่นี้ทำไมครูต้องทำให้มันเป็นเรื่องยากด้วยคะ
โอเคจ้าดีมากทำดีต่อไปนะ โอเคต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรื่องของกฎของพีทาโกรัส
พีทาโกรัสต่อจากสัปดาห์ที่แล้วอะไรคะครูออนครูออนเนี่ยยังไม่เคยสอนเรื่องนี้เลยนะคะ ช่วงนั้นหนูว่าครูออนดูเบอร์เบอร์นะคะพักผ่อนบ้างนะ เออครูออนเดี๋ยวตามผอมาเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยมีเรื่องต้องคุยกัน
ได้เลยค่ะผอ เดี๋ยวพวกมึงเจอกูแน่กูจะไล่ตบเรียงตัวเลย
เอ้า ก็บอกให้ทำตัวฉลาดฉลาดไม่ใช่เหรอ